สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักล้วนๆรายปีนะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่จะเป็นยังไงบ้าง ชาวโสดพ่อไม้แม่ไม้แวะมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าชาวราศีมังกรที่เหงาเหงาโสดๆมานานแล้วปีนี้คุณจะเจอคู่รักไหม คุณจะเจอคนที่ใช่ของคุณไหม หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอมา แต่ก็อยู่ๆคบไปคบมาก็หายไปจากชีวิตคุณนะคะ ก็หมายถึงว่าเราก็ยังไม่แน่นอนกับความรักเลยอะแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่บางคนก็ยังเลือกอยู่บางคนก็ยังแบบไม่ตอบโจทย์กับความรัก ความคือคนที่เป็นโสดมานานแล้วเนี่ยบางทีก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ ความรักก็เลยไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะคะมาดูสิคะว่าปีนี้พอขึ้นมีนาเมษาของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ คุณจะเป็นยังไงบ้าง จะเห็นได้ว่าความรักก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะยังไม่ลงตัวกับใครนะคะ เหมือนเรามีปัญหาอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะเอ่อไปโฟกัสเรื่องความรักได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เหมือนอะไรมีอะไรที่ต้องเคลียร์ต้องอะไรหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังค้างคาอยู่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยสิบแปด จน เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนมาถึง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ต้นต้นปีก็ยังไม่โอเคนะคะ ยังแบบเป็นช่วงที่เอ่อคาบเกี่ยวกันอยู่นะคะ แต่หลังจากมีนาเมษาไปแล้วเนี่ย คุณเองก็ถ้าใครคิดอยากจะมีคู่รักเข้ามาเนี่ยนะ หรือว่ามองมองหาความรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ ตั้งแต่มีนาเมษาไปแล้วนะคะ บางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณเองก็มีโอกาสนะคะ เอ่อ หลายอย่างหลายเรื่องที่คุณได้จัดการปัญหาต่างๆไปแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะมองหาความรักหรือเปิดใจนะคะ อยากจะหามิตรภาพใหม่ๆ คน เอ่อ ใหม่ๆที่ถูกใจเข้ามาไหมปีนี้ดูซิ บางคนก็ได้เจอนะ เจอคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ ขยันน่ะ เป็นคนที่ เอ่อ สร้างเนื้อสร้างตัวเก่งคนคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ ขยันนะคะ ขยันแล้วก็แบบว่า เอ่อ ขยันเก็บ เอ่อ ทำงาน เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย คนลักษณะแบบเนี้ยจะเข้ามาหาคุณ แต่คุณจะถูกใจหรือไม่ก็เดี๋ยวอีกเรื่องนึงนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบกรับภาระในเรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนถ้าเป็นผู้นำก็เป็นผู้นำได้ ก็คือเหมือนกับว่าเขาต้องรับผิดชอบงานใหญ่ๆ หรืองานเกี่ยวกับ เอ่อ ลักษณะสายงานของเขานี่ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงแหละนะคะ คนคนนี้เขาไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ หรือว่าตัวคุณเองก็เหมือนกันแหละขยันนะ หาเงินจะไม่ค่อยมีเวลาหาความรักเลยอะ ปีนี้ก็ เอ่อ เหมือนถามว่าจะเหงาไหมก็ไม่เหงา แต่ยังตอบโจทย์กับใครไม่ได้นะคะ อาจจะต้องเป็นอะไรที่จะต้องดูๆกันไปก่อน เป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนกันก่อนได้ แต่สิ่งที่คุณมองหาเนี่ยนะคะ ในเรื่องความรักก็จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะ จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาด้วยแหละนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเองอาจจะไม่ได้โฟกัสมาก ชาวราศีมังกรน่ะ บางคนก็เคยเจอความรักที่ผิดหวัง ความรักที่ไม่ได้เข้าท่า บางทีเหมือนกับมาแล้วมามาหายหายหรือว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์หรืออาจจะบางคนก็อาจจะไม่จริงใจกับคุณอย่างเงี้ยคุณก็เหนื่อยไงคุณก็เกี่ยวกับสุขภาพด้วยเกี่ยวกับความรักอะไรต่างๆที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ชัดเจนเลยหรือว่าก่อนหน้านี้นะคะเจอแต่คนอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้จริงใจกับเราเราเองก็เลยไม่อยากจะไปโฟกัสมากเรื่องความรักนะแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีนาเมษาไปแล้วมีโอกาสได้เจอเจอนะคะคนที่เข้ามานะคะจะถามว่าเป็นคนที่ถูกใจคุณไหมล่ะก็อื้อหือเขาก็มีเอ่อค่อนข้างจะเจ้าชู้นิดนึงคนคนนี้เป็นคนที่มีเป็นคนมีเสน่ห์คนคนนี้นะเออเป็นคนมีเสน่ห์แล้วเขาก็เป็นคนที่คบซ้อนคือมีคนคุยเยอะอ่ะคือถ้าเรามองหาคนสวยคนหล่อก็ต้องเจออย่างนี้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าถามว่าคุณจะคุยจะคบกันก่อนก็ได้เป็นเพื่อนกันโฟกัสไปก่อนแก้เหงาแก้เซ็งได้อยู่นะแต่ว่าถามว่าเขาเองอ่ะเขาก็ชอบคุณไหมเขาก็ถูกใจคุณนั่นแหละแต่คุณเองอ่ะอาจจะคบซ้อนก็ได้หรือเขาเองก็คบซ้อนหรือว่าต่างคนก็ต่างมี ความรักซ้อนก็ได้ <laughs> ก็คือต่างคนต่างมีแฟนแล้วมาเจอกันนะคะอันนี้ก็ระวังว่าเออความรักอาจจะต้องแบบปวดหัวนิดนึงอ่ะหรือว่าอาจจะยังไม่คงที่นะคะ สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยคุณมีเสน่ห์ไงคุณมีเสน่ห์ทีนี้คนนู้นคนนี้ก็อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณหรือไม่ก็คนที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะก็ทำให้คุณเนี่ยอาจจะปั่นป่วนนิดนึงอ่ะอืมเรื่องความรักกันนะจะมีคนอายุน้อยฝ่าแต่ว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเออ เขาเรียกว่าเป็นคนเจ้าชู้ไหมก็ไม่เชิงเจ้าชู้แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเอ่อเป็นเด็กที่มองการไกลเป็นคนที่มองการไกลอะไรอย่างเงี้ยอายุน้อยกว่าคุณนะอาจจะเป็นคนที่ขยันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำพังด้วยตัวเองนะคะถามว่าเป็นม่ายไหมยังไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าไพ่ Devil นั้นไม่แน่ใจว่าเขาจะมีแฟนคาราคาซังอยู่ไหมมีเนี่ยเขาก็ยังมีของเขาอยู่นั่นแหละเขายังมีอยู่แต่ว่าทีนี้คุณอาจจะไปคบซ้อนกับเขาเดีย Devil มานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงว่าคนคนนี้อาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วคุณอาจจะไปเจอแล้วปิ๊งอะถูกสเปคอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะทำเหมือนกับว่าอาจจะมาปิ๊งคุณเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องอ่ะเหนื่อยนิดนึงเจอคู่แข่งหรือว่าอาจจะไปเป็นรักซ้อนไปตกเอ่อเป็นเครื่องมือที่สามให้เขาอะไรกับกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะชาวมังกรนะปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้นะคะมาดูไพ่สรุปนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะคุณเองคิดจะมองหาคู่เนี่ยนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคุยเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนได้นะคะแต่ถามว่าคุณจะเจอคนที่ถูกใจก็มีนะคนที่ถูกใจก็มีอาจจะมีคนหลากหลายเข้ามาให้คุณได้เลือกก็จะมีคนที่ถูกใจด้วยแหละนะหมายถึงว่าคุณเองบางครั้งก็มีคู่ของคุณอยู่แล้วมีแฟนนะมีแฟนพูดง่ายๆเป็นแฟนกันอะไรคุยกับใครอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไปปิ๊งคนนู้นคนนี้ซึ่งเขาก็มี คนซ้อนเหมือนกันไงคือแบบมีคบหลายคนเหมือนกันบางทีไปเจอพ่อม่ายแม่ม่ายนั่นแหละแต่เขาเป็นคนแบบเหมือนกับว่าเลือกเยอะอะไรเงี้ยอาจจะมีคู่ของเขาอยู่คนของเขาอยู่แล้วก็อาจจะมาแอบคุยกับคุณหรือไม่ก็คุณเองก็มีคนที่รักอยู่แล้วอะไรเงี้ยคนโสดนะคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะคุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ยคนไหนที่เป็นคู่ที่อะไรก็ยังเลือกอยู่ยังอะไรอยู่ก็หมายถึงว่ายังสรุปไม่ได้นะคะก็คือยังยังเป็นโฟยังโฟกัสเป็นครอบครัวไม่ได้ <laughs> ยังเป็นแฟนที่แบบว่าอะไรประเภทออกหน้าออกตานี่ก็ยังนะแบบว่าประเภทอาจจะแค่แอบคบแอบคุยกันไปก่อนอย่างนั้นนะได้นะคะปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้นะคะก็ถือว่าคนโสดหรือพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังคนมีเจ้าของหรือว่าคนที่เขามีคนรักของเขาอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคู่เป็นสานสัมพันธ์กันที่ดีก็อาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไประยะไกลได้นะคะแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้ามองแล้วปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจแต่ว่าอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวไม่ชัดเจนได้นะคะเพราะฉะนั้นดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงใครดูเป็นแนวทางหรือไกด์ไลน์ไว้เฉยๆนะคะ รบกวนกดไลค์กดติดตามกดถูกใจกดแชร์แม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ